สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตยต้นนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวย่านรัชโยธินนะคะ
รัชดา
รัชดาก็เราก็อยู่รัชโยไหม
เราอยู่รัชดา อยู่จริงปะเนี่ย
<laughs> นั่นแหละมันคือก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรนะ
หมูเด้งโกบอย
โก โกเด้งนะคะอันนี้จะเพิ่งแกะเปียมา มันก็จะหัวฟูๆนิดนึงจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
โกโฮม
ฮะ
กลับบ้านโกโฮม
เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้เป็นเวลา3 โมง ถึงแล้ว ใครเป็นคนหิววันนี้
บล็อกป่ะ
<laughs>
มีคนเดียว
ไปสั่งเลยสั่งเลย
เออกินอะไร
ไม่รู้อ่ะ ไหนลองชิมมาดิ
เผ็ด ก็ใส่ผัก
หมดเกลี้ยงเลย แซ่บ
เผ็ดอ่ะ
อิ่มไหม
ฮะ
อิ่มไหม
อิ่มเผ็ดเผ็ดและอิ่ม
หรอทำไมเขาไม่อิ่มวะ
กินอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าหิวอะไร แต่ว่ามันก็แบบอยู่ได้อยู่
อืม โตเกียวโรตี
ไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรกินเพิ่มอีกไหม ไปดูกัน เอาอะไรบ้าง
เอามะม่วง
กับ
อะไรก็ได้ สับปะรด
หรือแคนตาลูป
ได้
สับปะรดเดียวเนาะ
ฮะ
สับปะรดเดียวเนาะ
เออ
เอามะม่วงแช่บ๊วยกับสับปะรดค่ะสับปะรดเหรอ แล้วก็จะไปซื้ออะไรอีก
ได้หมดเลยอยากกินอะไรอ่ะ
เธอบอกว่าเธออยากกินไส้กรอกอีสาน
เออเดี๋ยวไปซื้อไส้กรอกอีสานแต่ไส้กรอกอีสานก็อยู่ตรงนู้นนะครับทุกคนเห็นไหม ร้านอยู่ตรงนั้น อะไร โอ้ทุกคนดูครับรถ โคตรเท่เลยอยากได้สักคันหนูเสียงโคตรดัง ไปแล้ว1 2 3 4 5ไปแล้วซื้อให้สักคันสิ
อะไรนะ
ซื้อให้สักคัน
เนี่ยขับวันนี้ให้ได้ก่อนน่ะ นะไป
แลมโบลูกรักพาซิ่ง เธอขับดิ
ไม่เอา
เอาทำไมอะ
ไม่กล้า
โกโก้ไงโชว์ไป
เดี๋ยวกลัวล้อหาย
<laughs> หนักเลย ที่เห็นเขาเดินไปแล้วก็ชอบดี ว่าไงจะสาวน้อยไปกับพี่ปั้ม และ
บาทค่ะ
ทุกคนน่ากินไหมดูดิ โอ้ ว้าวว้าวว้าว เออ กินนู่นต่อไหม
ก็ดีนะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาเวลา
อยากกินก็ซื้อ
เอาแก้วหนึ่ง
เออได้
แก้วเดียวพอ
โอเค
กินด้วยกัน
กินเยอะแล้ววันเนี้ย จะแซ่บแท้
กินชาอะไรอ่ะ
ชา อะไรดีชาเนที บาวชูก้า จัดไป มาเดี๋ยวจะรอตรงนี้ ไหนดูของที่ได้ ไปเดินไปซื้อให้หน่อย เก่งมากเอา ไปแล้ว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 ดูสาวข้างๆดิโคตรน่ารักเลยอะ <laughs> อยากเล่นอยากเล่นคนนี้น่ารักเสมอแหละ สาวเยอะแท้นอ ว้าว ว้าวว้าว ถ้าเตยตัดคลิปนี้ผมโดนแน่ๆเลยผมต้องรีบไปตัดคลิปออกซะแล้ว
ปี๊บ
นางงอคอหักไปแล้ว
ขอตั้งหน่อย ขอตั้งหน่อย
โอเค
ขอบคุณค่ะ เอาถือ นี่เยอะมากขนาดกินข้าวมาแล้วนะเนี่ย
เธอกินคนเดียว
คนอ้วนเนี่ยหน้าบวมหน้าจะแตกแล้วนะคะทุกคนดูนะดูหน้ามานะ <laughs> ไปกลับหอกัน มันจบไม่ขึ้นนะคะ
ชิ้นละ 5 บาทอ่ะ นี่ พอดีเหมาหมดเลย
เหลืออีก2 ชิ้นอ่ะ
อ๋อนี่ไง 7 3 40 บาท
40 บาทครับ แล้วนั้นไม่อยากชิมมั้งเหรอนั่นน่ะเห็นไหมโรบี้อ่ะอร่อยมากอันละ6 บาท
อันนี้เหรอคะ
ใช่
มันเป็นอะไรเหรอครับ
มันเป็นเหมือนโดนัทแต่เป็นไส้ช็อกโกแลตอ่ะอร่อยมากใช่
โดนัทเหรอ
ลองดูไหม เอาด้วย
อ่า
เรียน
6 บาท 46 บาท
ครับไอ46
มีอะไร10 บาทบ้างครับ
4 บาทช็อกโกแลตไงนี่บาท
อันนี้ใช่ไหม
ใช้เงินใช่แล้วใช้เงินคุ้มมาก
อันละบาทเนี่ย
ใช่แล้ว
ขายเก่งมันตั้งเก้าเลยตอน
ขายเก่งเหมือนกัน
แรกหนูซื้อไป 49 บาทอีกขายบาทนึงไม่เอา50ไปเลยเนี่ยแล้ว
ถ่ายทอด ใช่ใช่ใช่ต้องแบบว่าถ่ายทอดกันมา น่ะเห็นไหมได้ทั้งเหรียญเงินเหรียญทองเลยเห็นไหมเป็น 50ครับรวยแล้ว
รวยละ บาท
โอ้ไอเด็กอ้วน
ว้าวนี่อร่อยว่ะ
อันนี้คือเพิ่งกินข้าวมาด้วยนะเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวแล้วนี่ก็ไปซื้อเพิ่มอีกนะคะดูสิ ตายไม่มีตังค์เก็บบอกเลยกินอย่างนี้นะคะ
เก็บทำไมนี่อยู่ในนี้เก็บไว้ในนี้
จะกินให้ทุกคนดูไหมหรือจะปิดคลิปแค่นี้เลย
ปิดคลิปแค่นี้เลย
<laughs> โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ วันนี้แค่มานิดๆหน่อยๆเฉยๆแบบว่าหาของกินก็เลยแบบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบา ย